สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะมาตามกระแสหน่อยนะคะ วันนี้วันนี้แม่เพลินจะมาปลูกบอนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นบอนสีค่ะ นี่ แต่แม่เพลินไม่ได้ไปสั่งมาจากไหนนะคะ แม่เพลินไปเจอเขาอยู่ริมรั้วค่ะ เห็นเขาสวยๆก็เลยเออขุดเข้ามาใส่กระถางดีกว่านะ จะได้สวยๆเหมือนคนอื่นเขามั่ง เพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกแม่เพลินหน่อยนะคะว่า เนี่ยก็เรียกว่าชื่อชื่อเขาคือชื่ออะไรเพราะแม่เพลินไม่รู้จักค่ะเพื่อน
ขอดูใบหน่อยค่ะ
ๆนี่ค่ะ
อ๋อ
ใบใบเขาลักษณะเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกใช่ไหมก็เรียกว่ากระดูกเป็นสีแดงเนี่ยค่ะ แม่เพลินไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ เพราะว่าแม่เพลินไม่ไม่ได้เล่นบอนสีค่ะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกแม่เพลินมั่งนะ ค่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยแม่เพลินก็จะมาปลูกเหมือนกันลองลองปลูกครั้งแรกค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ เออแม่เพลินไปดูสูตรมาค่ะเขาบอกว่าสูตรปลูกเอ่อบอนสี มีคือให้ให้ไปหาคือนี่ อันนี้คือดินดินโคนต้นมะขามนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าบอนสีอ่ะเขาชอบใบมะขามมากแม่เพลินก็เลยไปเอามานี่เป็น
เป็นการกัดสีใช่ไหมคะไปดูมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ทำให้สีเขาแจ่มนี่แม่เพลินก็เลยไปขุดดินมะขามมา แล้วนี่คือใบมะขาม นี่ใบมะขามก็หนึ่งส่วน แล้วก็ขี้วัวหนึ่งส่วนค่ะ แม่เพลินใช้สามอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวแม่เพลินจะมาผสมก่อน วันนี้แม่เพลินจะปลูกสองกระถางค่ะ เพราะว่าในในใน ในกระถางนี้ก็มีอยู่สองต้น สองหัว เดี๋ยวแม่เพลินจะมาปลูกแบบอย่างละหัวเลยจะเขาจะได้แตกกอ แตกหน่อออกมาให้เรา ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดินที่แม่เพลินผสมก็เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เพลินจะตักใส่กระถางนะ แม่เพลินเห็นเขาสวยดีค่ะ ก็เลยเอามาลองปลูกดูในกระถางเผื่อ ต่อไปเราจะได้มีบอนสี เดี๋ยววันหลังแม่เพลินก็จะหา หาแบบอื่นมาปลูกอีก แม่เพลินก็ว่าเขาสวยดีนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่เพลินเอาดินใส่กระถางก่อนนะคะ นี่เอากระถางมาสองอ่ะสองใบ แม่เพลินมีต้นบอนสีอยู่สองสองหัว กระถางขี้เหร่หน่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนหลังแม่เพลินก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาตอนนี้ปลูกเขาก่อน แล้วก็เอากาบมะพร้าวสับค่ะ รองก้นเขาก่อนนะ รองก้นกระถางก่อนนะคะ ใบนี้ด้วย เสร็จแล้วตักดิน ตักดินใส่ ก็อาจจะมีกิ่งมะขามมั่งอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ย่อย เขาบอกว่าบอนสีนี้เขาชอบแดดนะคะเขาชอบแดดเหมือนกัน เพราะว่ายิ่งโดนแดด สีเขาจะยิ่งเข้มจะยิ่งสวย แต่ว่าเขาก็ชอบน้ำเหมือนกัน ต้องพยายามรดน้ำก็เหมือนกัน อย่าให้เขา ขาดน้ำเขาจะเหี่ยวได้ และดินสูตรที่แม่เพลินปรุงนี้ตอนนี้ดินนี้นะคะ เพื่อนๆ ดินไม่หนักนะคะ เบา เพราะเรา มีส่วนผสมของใบมะขามแล้วก็ดิน ดินก็เอามาจากโคนมะขามเขาก็มีใบมะขามอยู่แล้ว ทำให้ดินเขาไม่แน่น ดินเขาไม่หนัก แล้วเวลาเพื่อนๆไม่ต้องไปกดนะคะทำแบบนี้ค่ะ กระแทกกระแทกเขา เราไม่ต้องเอามือไปกดดินเขา นี่ถ้าเราต้องการให้ดินเขาเสมอกันเราก็ทำแบบนี้ เอามือเกลี่ยหน่อยๆ แต่ไม่ต้องไปกดเขา อืม แล้วแม่เพื่อนก็จะรดน้ำก็หน่อยรดน้ำก่อนนะ ดินก็จะได้แน่น กระชับกันดี เห็นไหมน้ำลงหมดแล้ว แล้วแม่เพื่อนก็จะมาปลูก นี่ตอนนี้บอนสีแม่เพลินมีสองต้น ไม่ใช่สองต้นสองหัวค่ะแม่เพลิน แม่เพลินขุดมาตั้งแต่เช้านะแต่แม่เพลินกลัวเขาเหี่ยว ก็เลย ทำแบบนี้ไว้ก่อนจะได้จะได้ลงดินตอนเย็นจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะแล้วก็ เราก็ ขุดหลุมลงไป อ่าเอาต้นบอนสีของเราวางลงไปนี่หนึ่งหัวนะคะเนี่ยเดี๋ยว อีกหน่อยแม่เพื่อนว่าเขาก็ต้องแตกกอแตกหน่อออกมาเต็มกระถาง แล้ว เวลาก็เต็มกระถางแม่เพื่อนก็เปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาเพราะว่ากระถางนี้ก็ไม่ค่อยสวยกระถางแตก นี่ ปลูกลงไปเลย รดน้ำอีกหน่อยค่ะ เห็นไหม ก็สวยเหมือนกันนะ ได้แล้วหนึ่งกระถาง กระถางที่สองมา แม่เฟิร์นใส่ดินเขาก่อน เพื่อนๆคนไหนที่ มีบอนสีแต่ว่าเขาจะอยู่ตามริมข้างบ้านข้างรั้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆขุดมาเลยนะคะขุดมาเลี้ยงใส่กระถางเอาไว้ ไม่แน่นะบางทีต้นของเราอาจจะเป็นต้นที่เขาหายากหาหากันอยู่ก็ได้ เราอาจจะได้ขายได้มีราคา แม่เพลินกระแทกเขาหน่อยนึง รดน้ำหน่อย อันนี้ก็มีอีกหัวหนึ่งเหมือนกันนี่แม่เพลินขุดไปตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ยแล้วก็ใส่ดินเอาไว้กลัวเขาเหี่ยว ถมลงไป ตอนนี้นิยมบอนสีกำลังมาแรง เราก็ปลูกกับเขาไว้มั่งเราจะได้ไม่เชย น้ำหน่อยนึง เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมสวยแล้วพอขึ้นกระถาง นี่ เดี๋ยวแม่เพลินให้ดูที่แม่เพลินปลูกไว้เมื่อเช้าด้วยนะเพราะแม่เพลินได้มาหลายต้นก็เลยใส่กระถางเอาไว้ นี่ค่ะนี่เห็นไหมแม่เพลินมีหลายกระถางเลย เห็นไหมมีหลายกระถางเลย นี่ด้วย เห็นไหมคะนี่เห็นไหม
เสียดายเนาะไม่รู้ชื่อต้นใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะคะ
ใช่เพื่อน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 คนไหนที่มองแล้วมองออกนะคะว่านี่เขาชื่ออะไร คอมเมนต์มาบอกแม่เพลินบ้างนะคะ
น้องใบเหมือนลูกหัวใจเลย นี่
นี่เดี๋ยวแม่เพลินแม่เพลินจะได้ รู้ว่าอ๋อที่แม่เพลินปลูกนี่คือพันธุ์อะไรจะได้รู้เพื่อนๆนะคะ แล้วที่บ้านแม่เพลินตอนนี้แม่เพลินปลูกไม้มงคลไว้เหมือนกันนะมีอยู่มีอยู่กระถางหนึ่งก็เรียกว่าอะไรนะเงินเงินไหลมาน้องออฟถ่ายที่ลูก นี่ตอนนี้กำลังจะหาไม้มงคลมาปลูกบ้างนะคะเพื่อนๆนี่
นี่ กำลังสวยเลยค่ะ ใหญ่มาก อันนี้ก็ได้มาจาก
อันนั้น ข้างบ้านเหมือนกัน
รั้ว ใช่
ข้างบ้านเหมือนกันเห็นก็สวย
ที่บ้านมีนะคะ ก็เลยสวยแล้วก็ชื่อเพาะชื่อมงคล แม่ก็เลยเอามาใส่กระถาง
อ่า อ่าเนี่ยนะคะเพื่อนๆเนี่ย สงสัยต้นอะไรก็ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเห็นเขาสวยก็ลงกระถางเอาไว้ค่ะ
นี่น้องจิ๋วจิ๋ว มันเล็ก
อ่าตั้งชื่อตั้งชื่อน้องจิ๋วจิ๋วเหรอเดี๋ยวเขาก็โตเดี๋ยวไม่กี่วันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะแตกกอออกมาเลยนะหัวเดียวเนี่ยก็จะแตกกอออกมาเป็น
<laughs>
เป็นกอใหญ่ให้เราเลยแหละเพราะว่าอันนี้ก็เป็นตระกูลบอนกับเพื่อนๆก็จะแตกหน่อแตกกอออกมาไวมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นก็หามาปลูกกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพลินด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ